สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆ มาให้อย่างมากมายเลยเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะสำหรับคลิปนี้เนอะมาอัปเดต กับงานแฟนมีตวันพรุ่งนี้กันหน่อยนะที่ฮ่องกงใช่ไหมอย่างอันนี้ที่ให้ดูก็คือเป็น backdrop ของทางน้องออมนะ ที่เมื่อวานเขาก็เกริ่นไว้แล้ว ถ้าใครได้ดูคลิป A ก็คือทางบ้านเดี่ยวของน้องออมบอกว่าอยากจะทำเป็นธีมที่แบบ ต้อนรับปีใหม่วันตรุษจีนอะไรอย่างเงี้ยเพราะวันตรุษจีนถือเป็นเทศกาลที่สำคัญของชาวจีน มันหมายถึงการได้กลับบ้าน มาเจอญาติมาเจอครอบครัวเป็นการรวมตัว reunion กัน ก็เลยจะทำออกมาเนี่ยค่ะ เป็นความหมายแบบว่าออกแดงเลยเป็นธีมสีแดงสวยไหมสวยมาก นี่นะคะ ถัดมามาดูบรรยากาศรวมๆกันบ้าง อันนี้รวบรวมมาทั้งสองบ้านทั้งบ้านพี่หลิง บ้านพี่หลิงเดี่ยวแล้วก็บ้านน้องออมเดี่ยวนะ การจัดงานเขาก็จะเป็นอย่างนี้เลย คราวนี้เรามาดู detail รายละเอียดของบ้านเดี่ยวพี่หลิงกันบ้าง เขาก็เริ่มปล่อยของออกมาแล้วนะ ปล่อยของอะไรเอก็ของที่ว่าจะจัดเตรียมอะไรให้น้องบ้าง อย่างที่ทราบกันดีก็คือบ้านเดี่ยวพี่หลิงนะมีสองบ้านที่เมืองจีนนะ ซึ่งเป็นสองบ้านหลักนะคะ ก็มาดูกันหน่อยเขาจัดธีมเป็นอะไรให้พี่หลิงกัน นี่เขาบอกมาอย่างนี้นะ การ support งาน fan meet ที่ฮ่องกงนะคะ บ้านเดี่ยวพี่หลิงบอกว่าจะจัดเป็นธีมกำแพง flower wall อ่ะ ก็คือกำแพงดอกไม้นะ แล้วก็มีแบนเนอร์ให้ รายละเอียดเขาบอกอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันแป๊บหนึ่งนะ ถ้อยคำบรรยายเขาบอกว่าไม่กี่เดือนที่ผ่านมา น้องหลิงก็ได้ประกาศเป็นครั้งแรกว่า อะไรนะหงง่ายโยกวางหลิงหลิง พูดไม่ถูกหรอกภาษากวางตุ้งอ่ะที่พี่หลิงชอบพูดอ่ะ ฉันคือกวางหลิงหลิงในภาษากวางตุ้งภาษาแม่ของหลิงหลิง ณที่ที่หลิงหลิงเติบโตมา ภายใต้สายตาที่ดูกระตือรือร้นของเหล่าคนที่หลงรักหลิงหลิง ฮ่องกงในฐานะบ้านเกิดของหลิงหลิง ดูเหมือนจะกลายเป็นเหตุการณ์อีเวนต์สำคัญที่น่าจดจำในการเริ่มต้นอาชีพของหลิงหลิงนับจากนี้เป็นต้นไป เวลาผันผ่านไปอย่างรวดเร็ว และตอนนี้ก็ได้เวลารวมตัว กลับบ้านเกิดอีกครั้งหนึ่งแล้ว ในระยะเวลา100 กว่าวันนี้ หลิงหลิงได้ดำเนินการตามสเต็ปใหม่ๆในด้านต่างๆ และสร้างความเป็นไปได้มากขึ้นในการกลับฮ่องกง รู้สึกว่าหลิงหลิงรู้สึกมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดูสดใสขึ้นด้วย นะคะ หลิงหลิงมีอารมณ์ที่หลากหลายมากขึ้นนะคะ ก็คือดูสดใสดูมีชีวิตชีวา ทางบ้านบีบีจูของพี่หลิงได้เตรียมกำแพงดอกไม้ไว้1อันเลยนะใหญ่ๆนะแล้วก็ยังมีแบนเนอร์อีก4อันโดยแบบความคิดที่แบบละเมียดละไมอ่ะ นะคะเพื่อแสดงเป็นการอวยพรให้หลิงหลิงนะหวังว่าอนาคตของหลิงหลิงต่อจากนี้ไปจะถูกรายล้อมไปด้วยดอกไม้ไปตลอดเส้นทางเดิน เขาก็เอาภาพนะคะก็คือเนี้ยค่ะที่เขาทำเสร็จออกมาจะเป็นอย่างนี้เลยนะเป็นกำแพงเป็นวอลเปเปอร์อย่างนี้นะคะ หลังจากที่ทางบีบีจูเนี่ยได้สื่อสารกับทีม production แล้วก็ตัดสินใจที่จะนำเสนอประติมากรรมในรูปแบบดอกไม้กระดาษตามนี้เลยที่เขาทำมานะ เขาบอกว่า ก็โอเคนะทำออกมาได้สวยงามตามท้องเรื่องอย่างนี้เลย เต็มไปด้วยความอบอุ่นนะอันนี้แค่ชิ้นแรกที่เขาเผยออกมาจากบ้านบีบีจูค่ะ คราวนี้มาดูชิ้นถัดมาจากบ้านหลิงหลิงควงซีเอ็นเขาเตรียมอะไรไว้ให้เขามาในธีม ทำเป็นรูปหลิงตอนถ่ายชุด หิมะเนาะตอนต้อนรับปีใหม่อะค่ะ ทางบ้านเดี่ยวพี่หลิงบ้านนี้บอกว่า โครงการ Support Fan Meet ของพี่หลิงนะในชื่อธีมที่ว่า Rise and Shine ก็คือ พุ่งขึ้นแล้วก็เปล่งประกาย พบกันอีกครั้งในเกาะฮ่องกงลมทะเลจากอ่าววิกตอเรียเหมือนเชิญชวนให้พวกเราได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งหลิงหลิงก็มีเสน่ห์เช่นเดียวกันกับเมืองนี้อบอุ่นนอกจากนี้ก็ยังมีพลังชีวิตมหาศาลในช่วงฤดูหนาว ทั้งหมดเหล่านี้ได้ถูกบันทึกเป็นเครื่องหมายแห่งเวลาและช่องว่างระหว่างเรากับหลิงหลิงการได้พบกับหลิงหลิงคือความทรงจำสุดพิเศษของเรานะคะนี่ออกมาเป็นธีมเนี่ยค่ะ Snow Princess นะแล้วก็มีของขวัญมีแบนเนอร์อะไรเหมือนกันเลยนะนี่เป็นอีกบ้านหนึ่งคราวนี้บ้านนี้ยังเตรียมได้เฉลย Food Support ออกมาแล้วด้วย ไหนมาดูซิหน้าตาเป็นอย่างไร Food Support ของพี่หลิงในที่นี้ก็ยังคงอลังการงานสร้างเช่นเดิมแล้วชอบเอามาให้ตอนดึกด้วยนะไม่ใช่ว่าเอามาตอนดึกนะเขาอะเอามาให้ดูตอนดึกๆไหนมาดูหน่อยซิหน้าตาเป็นอย่างไร เขาบอกว่า Food Support ของพี่หลิงอันนี้นะอาหารหลักเนี่ยจะมาจากร้านอาหารกวางตุ้งชื่อดัง นะคะชื่อว่าอิงจื้อ Restaurant ซึ่งได้รับรางวัลดาวมิชลินถึง2ดวงเป็นเวลา5ปีติดต่อกัน ส่วนอาหารไฮไลท์นะอาหารมื้อพิเศษคือห่านย่างอิริจากุก็ไม่รู้คืออะไรอ่ะนะคะมาจากร้านอาหารที่ได้รับรางวัลมิชลิน1 star เป็นเวลา9ปีติดต่อกันมาเรามาดูรูปกันค่ะ นี่ปะเข้าไปนะมีเมนูอะไรบ้างมาดูเมนูกันหน่อย นะฟังกันหน่อยฟังให้มันหิวตอนกลางคืนนี่แหละให้มันทรมานร่างกายแล้วเราจะได้ผอมๆเหมือนพี่หลิง <laughs> นะคะ มาบอกกันได้เพราะคาดว่าทุกคนได้ทานอาหารเย็นกันแล้ว มื้อแรก รายการอาหารแรกเป็นหอยเป๋าฮื้อสดจากแอฟริกาใต้นะคะ หอยเป๋าฮื้อแอฟริกาใต้แช่เย็นมาพร้อมกับนกพิราบ หมัก นะคะ แล้วก็จะมีติ่มซำ3สไตล์นะคะ เป็นติ่มซำ3ชนิดคือนะคะ มีไผ่เซิงกระเพาะปลาและซุปเปอร์หอยเชลล์ไม่ใช่หอยเชลล์ธรรมดานะคุณ เป็นซุปเปอร์หอยเชลล์กันเลยทีเดียว นะคะ มาพร้อมกับซุปกระเพาะปลาพร้อมเยื่อไผ่ ผักขิงเขียวและหัวหอมใหญ่ ปลาเก๋าเสือดาวผัดกับผักต้นหอมและขิง นะคะ เนื้อวากิวผัดกับมัสตาร์ดและกุยช่าย ขออนุญาตกลืนน้ำลายก่อนนะ <laughs> อะไรเอ๋เนอะ เนื้อวากิวผัดกับต้นหอมและวาซาบิ เกี๊ยวกุ้งต้มยำปลาจุ่มผักกาดหอม ผักกาดขาวลวกเกี๊ยวกุ้งและวุ้นเส้นในน้ำซุปปลา ขนมหวานค่ะ เป็นข้าวผัดกรอบซอส XO ใช่ขนมหวานเหรอ ก็คือเขาคงไม่ได้นะ อันนี้เป็นแป้งข้าวกรอบพร้อมน้ำจิ้มแจ่วโฮมเมด มีจิ้มแจ่วด้วยวะเฮ้ย นะคะ อันนี้เป็นมังกรระเบิดกุยช่าย ล็อบสเตอร์ผัดหอมแดงและต้นหอมหิวเลยค่ะ ท้องร้องแล้วเนี่ย เส้นหมี่ตุ๋นปูกุ้งและหอยเชลล์ ทีสกีรีสอร์ทฮอกไกโด เส้นอินานิวะตุ๋นกับปูยักษ์กุ้งและหอยเชลล์ ฉ่ำๆ ฉ่ำๆเอเติมเอง ก็มันดูฟังดูแล้วมันฉ่ำมากเลย นะคะ แล้วก็มีข้าวปั้นกรอบงาดำนี่แหละ โอ้โห นี่ มาดูอาหารมื้อพิเศษไฮไลท์เขาค่ะ วันนี้น้องหลิงจะได้กินห่านย่างที่น้องหลิงบอกว่าอยากกินแน่นอน ห่านย่าง เดี๋ยวนะ อีเลอร์ อีเลอร์นะคะ ภาษากวางตุ้งเขาบอกยัดลก <laughs> นะคะ น่ากิน ดูก็รู้ว่าอร่อยอ่ะ นะ หิวเลยไหมคะ หิวเลยไหม ไม่ต้องโทษใครค่ะ ก็ นะ เมนูอาหารมันน่าลิ้มลองจริงๆ คือฮ่องกงเขาขึ้นชื่อเรื่องอาหารอยู่แล้ว ใครไปก็ต้องติดใจในรสชาติอาหารกวางตุ้งใช่ไหม เหนื่อยไหม เหนื่อยกับอ่านชื่ออาหารนี่แหละ แล้วก็หิวด้วย ตอนนี้ท้องร้องเลยนะ เสร็จแล้วเราฟังคลิป A เสร็จเราก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันเข้าเตียงนอนค่ะ เราจะได้หลับๆไปให้มันจบเรื่องนะคะ ไม่ต้องไปเปิดตู้เย็นหาอะไรกินนะ บอกแล้วนะ บอกแล้วนะ เตือนกันแล้วนะ ดูคลิป A จบแล้วก็ปิดไฟนอนค่ะ แยกย้ายนะ <laughs> วันนี้กับอีกประเด็นนะว่า เนี่ยค่ะ ทำไม ตอนลงจากเครื่องแล้ว ทำไมจะต้องแยกกันนั่งรถใช่ไหม ไปหาคำตอบมาแล้ว จากฝั่งพี่จีน เจอไหม ไม่เจอ พี่จีนก็อยากรู้เหมือนกัน ทำไมอ่ะ ทำไม แต่ถ้าให้เอมองเหรอ เอเห็นหลังๆก็มีแต่ เอว่าพี่หลิงแยกไปทำงานต่างหาก มีงานลับนะคะเป็นเพราะว่าอย่างที่บอกตั้งแต่เปิดปีใหม่มาพี่หลิงงานเดี่ยวที่จีนเยอะมากพรีเซนเตอร์สินค้าเอทำเอยังเหนื่อยอ่ะชักจะมึนด้วยนะล่าสุดอ่ะมันมีคำโปรยออกมาอย่างนี้นะคะยังไม่เปิดนะว่าเป็นสินค้าอะไรแต่มันมีอย่างเงี้ยคือพี่หลิงเครื่องลงฮ่องกงปุ๊บมันก็มาอย่างนี้เลยอ่ะเนี่ยค่ะเนี่ยปีใหม่นี้กลับบ้านฉันกลับมาแล้วค่ะ แล้วเขาก็มีเกริ่นเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะบอกว่านี่นะคะในปี 1995 รสชาติของปีใหม่ที่บ้านเกิดคือกลิ่นหอมที่ลอยฟุ้งอยู่ตามท้องถนนและเวลาที่ครอบครัวได้รวมตัวกันอย่างสนุกสนาน ในปี 2025 ไม่ว่าเวลาจะเปลี่ยนไปแค่ไหนความอบอุ่นและรสชาติจะยังคงไม่เปลี่ยนแปลงตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นะคะเตาเชียงเอยังไม่เห็นภาษาจีนนะเดี๋ยวนะเตาเชียงนะคะยังคงรสชาติแบบเดิมที่ไม่เปลี่ยนแปลงมาโดยตลอดในช่วงหลายปีที่ผ่านมาปีนี้กลับบ้านไปฉลองปีใหม่ไปพบกับความอบอุ่นในความทรงจำกันอีกครั้ง อ๋อโทษค่ะอ่านว่าเต้าเชียงนะเต้าเชียงเป็นเอไปหามาแล้วเต้าเชียงเฉิงจื้อเป็นชื่อร้านอาหารติ่มซำนะเอไม่แน่ใจว่าเป็นร้านไหมแต่ก็ทำติ่มซำอะค่ะเปิดหน้าเข้าไปดูคือออกแนวอย่างนี้เลยอะ ก็คือพี่หลิงเป็นพรีเซนเตอร์ติ่มซำเข้าไปอีกหนึ่งดอกค่ะอิ่มๆจุกๆเลย นะงานราษฎร์งานหลวงครบหมดที่ต้องแยกรถกันเอว่าไม่ใช่เรื่องความปลอดภัยอะไรนะอันนี้ส่วนตัวเอคิดเองนะแยกไปเป็นทำงานลับอะไรของพี่หลิงอะชัวร์ๆเพราะหลังๆพี่หลิง พูดออกมาเป็นภาษากวางตุ้งเยอะเลยไม่ใช่จีนกลางจีนกลางมีค่ะแต่กวางตุ้งเยอะกว่านะหลังๆเอเห็น ก็ อาจจะมีภารกิจต้องไปเนี่ยละค่ะ เนี่ยโปรโมท หรือว่าทำโฆษณาทำอะไรหลายอย่างอะนะก็คงแยกกันไปพี่หลิงไม่ใช่ไปถึงแล้วก็ลันลาไม่ใช่มีงานชัวร์ค่ะเพราะเราเห็นเลยว่าพี่หลิงมีงานลับเยอะแยะมากมายจนเปิดปีใหม่มาอย่าว่าแต่พี่หลิงพี่หลิงก็เหนื่อยแล้วนะคนตามงานพี่หลิงก็เหนื่อยเหมือนกัน อย่างงี้นี่เองนะเดี๋ยวยังไง คลิปนี้มาจบกันตรงนี้มะ อยากฟังกันไหมพี่กวีสาวจีนน่ะหรือว่าเอาเป็นคลิปหน้าดีพี่กวีจีนมาอีกแล้วนะครับท่านนะคะมาอีกแล้วค่ะก็ยังคงเป็นถ้อยคำหวานๆเอาไปดูคลิปหน้าแล้วกันเนาะเดี๋ยวคลิปนี้จบตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะยาวไปเดี๋ยวมันจะดึกไปเดี๋ยวแบบมาช่วยๆกันหิวหน่อยอย่าให้เอปล่อยเอปล่อยให้เอหิวอยู่คนเดียวนะสัญญากันแล้วนะดูคลิปเออันนี้เสร็จแล้วก็ปิดไฟนอนค่ะอย่าไปเปิดตู้เย็นนะอย่าให้จับได้นะ นะคะสำหรับคลิปนี้ใครมีคอมเมนต์ความคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ อย่าให้จับได้นะว่าไม่ปิดไฟนอนอะไปเปิดตู้เย็นแล้วน่าดูนะอ่ะแซวเล่นแซวเล่นอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้นอนหลับฝันดี ฝันเห็นติ่มซำพี่หลิงไม่ใช่ ฝันเห็นของกินพี่หลิงห่านย่างอิริจากุอะไรนั่นน่ะโอ้ก็ไม่ใช่อีกนะนอนหลับฝันหวานน้ำลายไหลเลยคิดถึงนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ